ดูดิอ้ายได้ม็อบทันจิโร่มาแล้วทุกคนดูโอ้โอ้โอ้ได้ม็อบทันจิโร่มาแล้วสุดยอดเลยอะลองดูนะคะฟืบนี่โอ้โห แต่ว่าทรงผมยังเป็นทรงผมเราอยู่นะคะเสื้อผ้านี่ก็ทันจิโร่นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Anime Tycoon นะหรือว่าการผลิตโรงงานหรือว่าการสร้างโรงงานเกี่ยวกับการ์ตูนอนิเมะทั้งหลายทั้งแหล่นะคะก็ใน map นี้ถูกสร้างมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะคะก็หลังจากที่พี่นิวได้ดูภาพปกเกมแล้วเนี่ยมันก็จะมีวันพีซเอ่อมีนารูโตะนะคะแล้วก็มีเอ่อทันจิโร่เดมอนสเลเยอร์มีไซตามะนะคะหรือว่ามีซูเปอร์ไซย่าอะไรแบบนี้นะคะโอ้โห แต่ว่าวันนี้พี่นิวนะคะตั้งใจว่าจะมาทำการสร้างโรงงานผลิตทันจิโร่นั่นเองนะคะในดาบพิฆาตอสูรนั่นเองอะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันเลยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนเข้าไปเล่นกันเลยกับ Anime Tycoon เอาล่ะตอนนี้พี่นิวก็เข้ามาใน map แล้วนะคะตอนนี้โรงงานทันจิโร่ว่างอยู่นะคะเป็นโรงงานสีเขียวโอเค วาร์ปเข้าไปเราต้องทำการเคลมก่อนเพื่อให้เป็นโรงงานเรานะแล้วมันก็จะกลายเป็นชื่อเราเพราะเราคือเจ้าของโรงงานนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะว่ามันเป็นโรงงานทันจิโร่จริงหรือไม่นี่เลยค่ะทุกคนเห็นปะมันจะเขียนว่าทันจิโร่นะคะแสดงว่านี่คือโรงงานทันจิโร่ของแท้นะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันดีกว่านะคะลูฟี่วันพีซก็มานะคะทุกคนเห็นปะก็ไซตามะอะไรแบบนี้นะทุกคนก็เป็นตัวละครในอนิเมะที่เราคุ้นเคยกันดีเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะทำการสร้างผลิตนะคะโรงงานของทันจิโร่กันเลยดีกว่านะทุกคนอ่ะอันดับแรกนะพี่นิวต้องทำการไปสร้างนี่เลยเครื่องจักรก่อนนะคะฟาร์แบบนี้นะคะ นี่เลยก็จะมีเครื่องจักรออกมา เครื่องจักรในโรงงานของทันจิโร่ก็จะเป็นเครื่องจักรรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะนี่เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็แล้วก็จะมีวัตถุดิบนะเรียกว่าอะไร <laughs> ก็จะมีพวกวัตถุวัสดุนะเรียกวัสดุออกมาจากเครื่องจักรนะคะนี่แบบนี้ในระหว่างนี้นะคะเครื่องจักรเนี้ยมันก็จะทำการผลิตเงินให้เราด้วยนะคะแล้วก็มาดูเงินตรงนี้เลยตรงนี้นะเงินมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแบบนี้นะอ่ะเคลมเงินก่อนนะทุกคนแบบนี้อ่ะพอเราเอาเงินมาแล้วเราก็มาสร้างเครื่องจักรอีกอันหนึ่งนะฟึบ นี่เลยเราก็จะได้เครื่องจักรอีกอันหนึ่งมาแล้วนะคะในขณะที่รอบๆเรานั้นกำลังสร้างโรงงานอย่างแข็งขันกันเลยนะคะเราก็ต้องสร้างโรงงานอย่างแข็งขันเช่นกันนะทุกคนมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดโรงงานทันจิโร่เสร็จแล้วมันจะออกมารูปร่างหน้าตาแบบไหนนะคะอ่าต่อไปเครื่องจักรอันต่อไปราคาสามร้อยจัดไปนะคะก็จะเป็นเครื่องจักรหน้าตาเหมือนกันนะรู้สึกว่าในแบบนี้นะคะผลิตเอ่อเครื่องจักรนะคะไม่ใช่ผลิตเครื่องจักรผลิตเงินได้ขึ้นมาไวมากเลยนะต่อไปเครื่องจักรราคาสี่ร้อยนะคะฟ้าเป็นยังไงอ่าเป็นเครื่อง คิว ซี นะคะนี่ค่ะเป็นเครื่องตรวจสอบนั่นเองว่าวัสดุที่ออกมาจากเครื่องจักรเนี่ยผ่านการ คิว ซี หรือผ่านความปลอดภัยหรือไม่นะคะสุดยอด ต่อไปนะเป็นการซื้ออะไรเนี่ย conveyor คืออะไรไม่แน่ใจฟับ อ๋อ เป็นการซื้อสายพานขึ้นมาอีกอันนึงนะคะ เป็นสายพานเอ่อเครื่องจักรนะทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย ultra dropper นะคะ แต่ว่าต้องใช้เงิน Robux ในการซื้อนั่นเองนะทุกคน โอ้โห ร้อยห้าสิบ Robux มันคงจะเป็นเครื่องจักรที่แบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะผลิตเงินให้เราได้ไวมากขึ้นอุ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยทำไมโหดร้ายอ่ะ เราโดนเพื่อนเราโรงงานข้างๆกันนี้นะคะกำจัดนะเมื่อกี้นี้โอ้เงินขึ้นมา สามพันแปดร้อย เลยนะคะอุ้ยมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ตอนนี้เราไม่มีอาวุธอะไรเลยนะคะ เราไม่มีอาวุธอะไรเลยนะ มันมาอีกแล้วนะทุกคนอ้ายเอ้ยบ้าบอ มันมาจากโรงงานไซตามะนะทุกคนนะ นี่มันคือพลังของไซตามะงั้นเหรอ โอ้โห เพื่อนทำไมโหดจุง เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอสร้างกำแพงก่อนดีกว่านะคะเพื่อป้องกันโรงงานของเราทันหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้พี่นิวสร้างเออนี้ขึ้นมาแล้วนะคะกำแพงแล้วนะคะ ต่อไปซื้อนี่เลยเลเซอร์ประตูนะคะเลเซอร์ประตูโอเคซื้อมาแล้ว แต่มันก็ยังเข้ามาได้อยู่ดี ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธอ่านตายนะทุกคนนะ เห็นไหมมันมาจากโรงงานข้างๆจริงด้วยนะทุกคนเห็นปะมันมีพลังของไซตามะนะคะโอ้โห ตอนนี้พี่นิวได้เงินมากี่บาทแล้วเนี่ยโอ้สี่พันแล้วทุกคนนะ รู้สึกว่าเงินในแบบนี้ขึ้นไวมาก เอาต่อไปซื้อนี้ดีกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็นเอ่ออะไรนะ พื้นนะคะเป็นพื้น โอ้ต่อไปก็มาซื้อกำแพงเพิ่มนะคะกำแพงเพิ่มนี่ เป็นไงกำแพงโอ้โหสุดยอดเลย แบบนี้ดี อ่ะต่อไปก็กำแพงนะ เพิ่มขึ้นไปอีก โอ้พี่นิวชอบแบบโรงงานแบบนี้มากเลยนะ เพราะว่าเงินมันขึ้นไวมากอะทุกคน ต่อไปเป็นเอ่อพวกอุปกรณ์นะคะเขาเรียกว่าอะไรพวกเอ่ออาวุธอะอาวุธ เออ เนี่ยไหนอะต้องจ่ายอีกพันห้าอ่ะดูนะคะ คืออะไร ว้าว ได้พลังมาเหรอ คืออะไรอะทุกคน มันไม่เชิงพลังนะ มันเหมือนกับว่าเป็นเอฟเฟกต์นะคะ เอฟเฟกต์ออร่ารอบตัวเราแบบนี้นะคะ ตอนนี้เงินพี่นิวขึ้นมาเป็นห้าพันแล้วนะคะโห เงินขึ้นไวมาก ต่อไปมาซื้ออาวุธกันอีกนะคะปึ๊บ อ่ะ อันนี้คืออาวุธนะคะ อีกหนึ่งคือ เฮ้ยบดแดดพลังสายฟ้านะทุกคน เหมือนกับว่าเป็นอาวุธสายฟ้านะคะเหน็บอยู่ที่หลังเราแบบนี้ อาวุธต่อไปราคา หกพัน อ่ะ มาปึ๊บ เป็นยังไง นี่ทุกคนมาแล้วนะคะโอ้ยสุดยอดเลย เป็นดาบนะคะโอ้ย ดาบใหญ่มาก <laughs> โอ้โห ดาบคือแบบอลังการสุดอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่นิวขอดูตรงนี้ก่อนนะ เขาบอกว่าตรงนี้มันคือ unlimited cash นะคะ หรือว่าได้เงินไม่จำกัด คืออะไรอะต้องจ่ายเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม Robux นะ มันบอกว่าเราเนี่ยจะได้เงินมาแบบไม่จำกัดเลยนะ คือแบบได้เงินมาเยอะมาก คือยังไงไม่เข้าใจต้องลองซื้อดูไหมโอเค จัดไปนะคะลองซื้อดูนะคะโว้ โหได้มาเท่าไหร่เนี่ยโหเป็นพันล้านเลยปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนพี่นิวได้ โหเดี๋ยวนะมัน infinity จริงๆนะทุกคนนะ เงินตรงนี้ไม่จำเป็นเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเราได้เงินมาเป็นล้านล้านล้านเลยนะคะดูดิอ่ะตอนนี้นะเงินพี่นิวมีไม่จำกัดนะคะเราสามารถสร้างอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะทุกคนสร้างได้แบบรัวๆเลยนะคะตอนนี้พี่นิวก็มาสร้างเครื่องจักรต่อนะคะจัดไปเราต้องสร้างโรงงานของเราให้เสร็จนะคะซื้อชั้นสองนะคะนี่คือการซื้อชั้นสองนะคะนี้เรามีชั้นสองแล้วต่อไปติดไฟติดไฟนี่ซื้อไฟเลยนะคะแบบนี้โอ้โหสวยงามต่อไปซื้อบันไดนะคะเฮ้ยคือแบบว่าดีมากเลยทุกคนหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด Robux ไม่แน่ใจว่าชั้นแรกเราซื้อหมดหรือยังอ่าชั้นแรกน่าจะซื้อหมดแล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่านะคะโรงงานทันจิโร่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงแล้วตอนนี้เรามีเงินเยอะมากเราก็ซื้อแบบรัวๆเลยนะคะต่อไปนะต่อไปเป็นการสร้างพื้นสร้างพื้นเอาเป็นสร้างพื้นสร้างเออสายพานโรงงานนะคะแล้วก็มาสร้างเครื่องจักรนะทุกคนเพราะว่าเครื่องจักรชั้นสองก็มีเหมือนกันนะคะอ่าสร้างไปเลยทุกคนสร้างไปเนี่ยโอ้ยตังเยอะรู้สึกว่าตังเยอะนะสร้างเพลินเลยนะคะอ่ะรู้สึกว่าชั้นสองพี่นิวเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะขึ้นไปชั้นสามกันอ่าไปชั้นสามเลยนะคะนี่เลยจัดไปมาดูอาวุธชั้นสามดีกว่าอยากรู้ว่าอาวุธชั้นสามเนี่ยเป็นอะไรนะคะนี่เลยทุกคนอ่ามาซื้ออาวุธกันห้าหมื่นอาวุธแต่ละอันนี่คือดูเทพมากเลยนะคะอันนี้คือแบบดูดีมากเฮ้ยเดี๋ยวนะมีม็อบด้วยหรอม็อบทันจิโร่ป่ะดูดิอ้ายได้ม็อบทันจิโร่มาแล้วทุกคนโอ้โอ้โอ้ได้ม็อบทันจิโร่มาแล้วสุดยอดเลยอ่ะลองดูนะคะฟืบนี่โอ้โห แต่ว่าทรงผมยังเป็นทรงผมเราอยู่นะคะเสื้อผ้านี่ก็ทันจิโร่นะคะคือแบบเท่มากเลยทุกคนอ่ะมาสร้างกำแพงนะคะนี่สร้างไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะทุกคนนะสร้างไปสร้างไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันนะอาวุธอันต่อไปราคาเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเลยนะคะเป็นอะไรโอ้โหเป็นตรีศูนย์ทันจิโร่ถือตรีศูนย์นะ <laughs> อย่างเท่เลยทุกคนต่อไปตรงนี้คืออะไรมาดูกันนะคะอ่าเป็นคล้ายๆแบบกล่องประดับโรงงานนะคะ ซื้อไปเลยทุกคนซื้อไปแบบนี้นะคะโอ้โหรวยรวยจริงอันนี้คืออะไรอะ blue particle นะคะคืออะไรทุกคน ว้าวออร่าสีฟ้านะคะเป็นออร่าสีฟ้าเท่มากอ่า pink particle อันนี้เป็นออร่าสีชมพูอุ้ยเหมาะกับเนซึโกะเลยนะออร่าสีชมพูนะคะต่อไปเป็นออร่าสีขาวนะคะ ออร่าสีขาวราคา เก้าหมื่น อ่ะต่อไปนะเราจะไปสร้างหลังคาชั้นสามกันนะคะจัดไป นี่เลยเราก็จะมีหลังคาปิดและเวลาฝนตกก็จะไม่เปียกนะคะแล้วก็มาสร้างไฟนะสร้างไฟชั้นสามนี่ชั้นสามก็จะมีไฟประดับแล้วหมดแล้วว่าไม่มีแล้วทุกคนคือแบบสร้างหมดแล้วนะอันนี้คือชั้นหนึ่งนะคะชั้นหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยอันนี้คือชั้นหนึ่งเดี๋ยวพามาดูชั้นสองชั้นสองนะคะชั้นสองก็จะเป็นประมาณนี้นะมีเครื่องจักร มีอาวุธนะคะไม่มีอะไรมากมาดูชั้นสามชั้นสามก็จะเป็นประมาณนี้มีม็อบทันจิโร่นะคะแล้วก็จะมีอาวุธนะคะทุกคนเนี่ยแล้วก็จะมีออร่าสามสีด้วยกันคือแบบอยากแก้แค้นมันมากเลยทุกคนอยากแก้แค้นมันมากเลยเดี๋ยวนะอืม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 เฮ้ยเฮ้ยแก้แค้นสำเร็จว้ายแก้แค้นสำเร็จ <laughs> สะใจเฮ้ยมีใครมาใครมามาดิมาดิมาเจอกับตีสูตรเราโอ้โหจะบอกว่าตีสูตรในนี้มีพลังมากเลยนะคะตีเพื่อนทีเดียวเพื่อนตัวแตกอะ่ะเดี๋ยวเราปล่อยอุกกาบาตใส่โรงงานมันดีกว่านะคะ ไปทุกคนปล่อยไปเออนั่นแหละโอ้เผาไปเลย <laughs> เป็นการข่มขู่ผู้ต่อสู้นะคะมันมาแล้วมันมาแล้วเข้าก่อนเข้าก่อน <laughs> เพราะว่ามันมีมันมีดาบน้ำแข็งนะคะ คือดาบของมันเนี่ยทรงพลังเหมือนกันนะทุกคนอ้าวก็รู้อยู่ว่ามีเลเซอร์ประตูจะเข้ามาทำไมเนี่ยเพื่อน <laughs> รู้สึกสะใจนะเพราะว่าเพราะว่าโรงงานข้างๆเราเนี่ยเอ่อมาทำการรังแกเราก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่นิวนะพามาดูนี่เลยนะคะอุ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังไม่เลิกรานะคะยังจะตามมาฆ่าเราอยู่ <laughs> ยังตามอาฆาตเราอยู่นะคะถ้าเกิดใครชอบเล่นแบบ Tycoon นะสนุกแน่นอนกับแบบนี้อ่ะวันนี้พี่นิวขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจูจะบอกว่าหมอนั่นนะคะไปรังแกประชาชนอีกแล้วนะคะไปรังแกประชาชนอีกแล้วนี่แหละรังแกประชาชนดีนักโดนเขาให้นี่ชอบรังแกประชาชนจริงๆเจ้าโรงงานไซตามะนี่อยู่ในโรงงานแล้วอยู่ในโรงงานยังไม่กล้าออกมานะคะอยู่ในโรงงานเขาบอกว่าให้เราเป็นทีมเดียวกับเขานะคะเป็นทีมเดียวกันเหรอ มั่นใจเหรอเพราะตอนแรกแกก็กำจัดฉัน ฮะนี่แน่โอ้โหกล้าจะเป็นทีมด้วยกันมารังแกเราก่อนเราจำได้